สวัสดีครับ FC ชาวเพจสิงห์บุรีอีซูซุเซลทุกท่านนะฮะไม่ต้องสงสัยนะครับเจอผมอีกแล้วนะฮะแล้วก็ไม่ต้องงงด้วยทำไมผมถึงมานั่งอยู่ตรงนี้นะฮะ วันนี้ผมมารอนะครับลูกค้าผู้โชคดีนะครับที่ได้รับ iPhone 13 Pro นะฮะจากกิจกรรม ซื้อรถกับ isuzu สิงห์บุรีจดทะเบียนสิงห์บุรีนะฮะลุ้นรับ iPhone 13 Pro นะครับก็ได้ชื่อผู้โชคดีแล้วนะครับคือคุณจิรพันธ์นะครับซ้อนพุทธนะฮะก็วันนี้ เตรียมตัวนะครับมารับ iPhone 13 Pro นะครับกับพวกเราที่โชว์รูมของเราเลยนะฮะวันนี้มาถึงที่เลยนะครับก็ตอนนี้นั่งรออยู่นะฮะไม่รู้จะมาตอนไหนนะฮะก็ อยากจะมาแสดงความยินดีนะครับกับผู้โชคดีนะครับซึ่งถือว่าเป็นผู้โชคดีท่านที่2นะครับของปีนี้แล้วนะครับได้รับ iPhone 13 Pro ในช่วงไตรมาสที่2นะฮะเดือนจองรถและรับรถนะฮะในช่วงเดือนเมษาพฤษภามิถุนายนนะครับซึ่งปีนี้เราแจกกันด้วยกันทั้งหมด4เครื่องนะครับก็เครื่องที่2ไปแล้วนะครับก็ต่อไปก็จะเป็นเครื่องที่3เครื่องที่4นะครับซึ่งบริษัทของเรานะฮะจัดกิจกรรมแบบนี้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับให้กับลูกค้านะครับผู้มีอุปการะคุณนะครับเหมือนกับเป็นการอะไรนะเขาเรียกว่า สมนาคุณนะให้ลูกค้านะครับก็เดี๋ยวนั่งรอกันสักแป๊บหนึ่งนะครับลูกค้าน่าจะใกล้มาแล้วครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมนั่งรอตรงนี้แหละ รอด้วยกันนะฮะ ก็ลูกค้าก็มาแล้วนะฮะก็ผมก็มากับนี่เลยฮะ อันนี้คือโฉมหน้านะครับของ SC ไม่ใช่สิ SC
เซล
เซล
เซลถูกแล้ว FC ถูกแล้วครับ
SC นะฮะก็เป็นลูกค้าของอาร์ตนะครับวันนี้มารับ
ครับผม
iPhone 13 Pro จะบอกผิดอยู่เรื่อยเลย iPhone 13 Pro นะครับที่เห็นอยู่นี่เลยนะครับก็ประจำไตรมาสที่2อย่างที่เราเกริ่นมาแล้ว
ครับผม จดทะเบียนสิงห์บุรีนะครับ
จดทะเบียนสิงห์บุรีนะฮะจะโชคดีแบบนี้แหละนะฮะก็เดี๋ยวรอลูกค้าก่อนนะครับลูกค้ากำลังจะลงจากรถ นะลูกค้าออกรถอะไรไปนะ
4 ประตูครับผม4ประตู
4 ประตู
S นะครับแต่งแม็กซิ่งนะครับรถลูกค้าอยู่ทางด้านนี้เลยครับ
ประมาณนี้นะฮะ
มีโปรแต่งแม็กซิ่งให้ สวัสดีครับ
เป็น ชายหนุ่มรูปหล่อนะฮะวันนี้มารับ iPhone นะฮะ
อันนี้คือผู้โชคดี
นี่คือผู้โชคดีของเรานะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่านะฮะ เนี่ยฮะเตรียมมาแล้วแหละเอามาแต่กล่อง iPhone เอาไปใช้แล้วเดี๋ยวเอากล่องให้ลูกค้าไม่ใช่ล้อเล่นไปครับเดี๋ยวตามขึ้นไปข้างบนกัน เชิญครับเชิญครับเชิญครับ ตอนนี้เราก็อยู่ข้างบนโชว์รูมกันแล้วนะครับเรียบร้อยนะฮะก็มีผมมีคุณ
มอสครับ
คุณมอส
มอส
มอสนะครับแล้วก็มีอาร์ตนะครับซึ่งเป็น SC ที่ดูแลอยู่นะฮะก็เนี่ยฮะ ตอนแรกก็จะแบบเปิด แล้วแบบไม่เจอของอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวลูกค้าตกใจ <laughs> ครับเราก็มาอยู่กับคุณมอสนะฮะผู้โชคดีนะครับที่ได้รับ iPhone 13 Pro เครื่องนี้เลยนะครับก็เป็นกิจกรรมดีๆที่ทางสิงห์บุรีอีซูซุเซลจัดขึ้นมานะครับมีที่เดียวนะบอกก่อนมีที่เดียวไม่มีที่อื่นแน่นอนนะ
มีที่เดียว ครับผม
ถามก่อนเลยดีกว่า รู้สึกยังไง ที่อาร์ตพออาร์ตได้ใช่ไหมอาร์ตโทรไปบอกรู้สึกไงฮะ
ตกใจครับ
ตกใจเฮ้ยได้จริงป่าวะ
ครับผม ครับ
เฮ้ย call center หลอกป่าวะเนี่ยอย่างงี้ป่ะ
ยังไม่แน่ใจที่แรกครับ
ครับ
แล้วพี่เขาส่งรายการที่ได้มาให้
อ๋อก็คือ ง่ายเลยก็ตกใจแหละเป็นใครใครก็ตกใจอะเนาะเพราะว่าเอ๊ะมันใช่หรือเปล่าวะอาร์ตโทรไปบอก
ตกใจครับ
ดีใจ
ตัวอาร์ตเองเขาก็ยังตกใจเลยฮะลูกค้าผมเหรอพี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้ คุณมอสใช้รถรุ่นอะไรอยู่
อีซูสี่ประตูสี่บอลตัวเอส
isuzu 4ประตู4บอลนะเป็นตัวเตี้ย4ประตูนะฮะแล้วแต่งไหมแต่งออกไปไหม
ครับผม ครับผม แต่งไม่แต่งครับ
จำได้ไหมว่า ไม่แต่งใช่ไหม
ไปแต่งเองครับ
ไม่จำได้ไหมว่าเราซื้อไปตอนนั้นเราซื้อไปเมื่อไหร่
29 เมษายนครับ
อะไรนะ
29 เมษายน
29 เมษาขอโทษนะครับพอดีผมไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่29 เมษาก็เป็นช่วงไตรมาสที่2พอดีนะครับก็เป็นผู้โชคดีแล้วก็จดทะเบียนสิงห์บุรีด้วยนะครับก็ถามความรู้สึกของการใช้รถนิดนึงใช้แล้วประทับใจยังไงแบบไหนบ้างกับ
ครับผม
isuzu คันนี้
ก็หนึ่งประหยัดน้ำมันครับ
แน่นอนเลยตอนนี้น้ำมันแพงประหยัดสอง
ครับ ก็ขับขี่สบาย
ขับขี่สบายครับแล้วมีอีกไหม
ครับผม ก็ศูนย์บริการ
อันนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าสิงห์บุรีอีซูซุเซลของเราก็เป็นศูนย์บริการมาตรฐานนะครับแล้วก็ isuzu เนี่ยมันก็มีศูนย์บริการทั่วประเทศนะครับก็อยากจะ ฝากสำหรับลูกค้าสักนิดนึงนะฮะ อยากจะเป็นผู้โชคดีนะครับแบบคุณมอสนะครับรุ้นรับ iPhone 13 Pro นะครับ แบบนี้นะครับก็มาซื้อรถที่
อีซูสิงห์บุรี
isuzu สิงห์บุรี
ครับผม
นะครับก็จะ
จดทะเบียนสิงห์บุรีด้วยนะ
ต้องจดทะเบียนสิงห์บุรีด้วยถึงจะมีสิทธิ์ลุ้นและ จะบอกว่าแคมเปญนี้มีที่สิงห์บุรีที่เดียวนะฮะที่อื่นไม่มีนะมีที่เดียวนะครับก็
มีที่เดียว แจกที่เดียวแจกเองโดยอีซูซุสิงห์บุรี
ใช่ครับบอสเราใจป้ำฮะเชียร์หน่อยเชียร์หน่อยครับวันนี้ก็ เนาะ
ครับผม
เรียบร้อย
ครับ
ยัง
ทับใจ
งงอยู่ <laughs> ยัง
<laughs> ดีใจ
เดี๋ยวถามนิดนึง
ดีใจด้วย
ถามนิดนึงก่อน ใช้เองหรือแฟนใช้
ใช้เองครับผม
เอาไม่แฟนใช้
อดแล้ว
ก็ส่งมอบไปแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับกับ iPhone 13 Pro นะครับประจำไตรมาสที่2นะครับอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้ซื้อรถกับเราที่
isuzu สิงห์บุรีนะครับผมหรือบริษัทสิงห์บุรีอีซูซุเซลส์นะครับผม
จะเป็นผู้ฮะ เรียกอะไรก็ได้นะฮะขอให้เป็น
ครับผม
isuzu สิงห์บุรีแล้วกันนะครับว่า
แต่ต้องจดทะเบียนสิงห์บุรีนะครับผม
ครับอาจจะเป็นผู้โชคดีแบบนี้ครับเดี๋ยวเนี่ยส่งลูกค้าแล้วนี่เป็นไงลูกค้านะฮะรถลูกค้าครับเดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้าฮะ
ส่งลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับ ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม